ทอส ทำให้คนไทยมีบ้าน
กลับมาในช่วง
อ่ะ คันปากจี๊ด
คันปากจี ด
คันปากจี๊ด
อ่ะต่อนะโอ้โหนี่เราคุยกันกลางพายุการเมืองเลยนะ
ในเรื่องสูตรหารร้อยศูนย์ห้าร้อยที่พลเอกประยุทธ์
โอ้ยพอเราพูดปุ๊บเนี่ย
ทุบโต๊ะเอาห้าร้อยตอนนั้นอ่ะ
ฟ้าดินรับรู้
โอ้โห ใบไม้ที่ไม่มีในพื้นโอ้โหมากันใหญ่เลย
ฟ้าดินรับรู้
เออนะ
อ่านะก็บอกไงว่าพลเอกประวิตรเนี่ยไม่ยอมง่ายๆนี่เราพูดเรื่องนี้นะ
อ่ะ ค่ะ เออ
ฟ้ามาเลย
เออใช่
ไม่ยอมง่ายๆเพราะว่าอะไรช่วงที่เขารอจะประชุมสภากันเนี่ยแล้วก็มีการเล่นเกมสภาล่มเนี่ยเพื่อกะให้อ่าหมดเขาเรียกว่าอะไรนะหมดเวลาในสิบห้าสิงหาของกฎหมายลูกไอ้ที่หารห้าร้อยผ่านใช่ไหม
ค่ะค่ะ ใช่ ใช่
ปรากฏว่าถ้ามีเฉพาะฝ่ายค้านอ่ะมันก็ไม่เป็นเรื่องมันมันก็ไม่เป็นประเด็นแต่นี่คือพลังประชารัฐ ร่วมวงกับเขาด้วยว่าไม่ประชุม
ไม่อ่า
แล้วแม้แต่สวก็มีข่าวว่ามีคนไปกระซิบว่าไม่ต้องมาไม่ต้องอะไรเลย
เขาเรียกว่าเป็นเกมดึงให้เวลาหมดให้ห้าร้อยมันแท้งไปเลย
ใช่ให้มันตกสภาไปเลย
อ่า
แล้วอันนี้ไงพอพอชื่อว่าพลังประชารัฐอ้าวพรรคใครอ่ะเขาก็คิดได้ว่าเป็นพรรคของพลเอกประวิตร
อ่าพลเอกประวิตรบัญชาการอยู่อีก
ใช่เออจริงๆพลเอกประวิตรอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้อันนี้เราต้องออกตัวไว้นะ อาจจะไม่รู้ตัวก็อาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้แต่เป็นเรื่องของสสเขาเองก็ได้แต่ในทางการเมืองเขาไปมองกันแบบนั้น
อืม อืม
ว่านี่เป็นการไม่ยอมวัดพลังเป็นการวัดพลังอีกครั้งของพลเอกประวิตรที่สู้หารห้าร้อยของพลเอกประยุทธ์
อืม ใช่เราก็ต้องดูกันแหละว่าในสัปดาห์หน้านี้ตกลงแล้วเนี่ย
แล้ว
ห้าร้อยมันตกไหม
แล้วเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในระหว่างที่
แต่ตอนนี้ยกเก้าอี้กันเถอะ เอาเก้าอี้ไปก่อน
เอาตรงนี้แหละ เอาตรงนี้ไหมเปลี่ยนเป็นเก้าอี้หิน
เอาเหรอเก้าอี้เหรอ เราเปลี่ยนมุมกันโดยกระทันหันเออ
เห็นไหม เราเปลี่ยนมุมเลยบอกแล้วฟ้าดินรับรู้
ใช่เราต้องเปลี่ยน ฉากหลังมาเป็นอีกมุมหนึ่งเลย
เขาเรียกพายุถล่มฝนกระหน่ำทำเนียบรัฐบาล
ในขณะ ในขณะที่เราพูดถึงว่าลุงป้อมเนี่ยเครื่อง
ไม่ยอม
เออไม่ยอมแล้ว
เขาเรียกว่าเป็นการวัดพลังกันเรื่องของหารร้อยกับหารห้าร้อยตอนนี้ถ้าเราวาดเป็นการ์ตูนฮะหารห้าร้อยก็มีหน้าพลเอกประยุทธ์อยู่
อ่า
หารร้อยก็มีหน้าพลเอกประวิตรอยู่แล้วก็มีสสสสของแต่ละฝั่ง
อ่า ซุ้มตัวเองอ่า
อ่าเนี่ยแหละก็กลายเป็นการวัดพลังกันจนถึงขั้นที่ว่าอ่าถ้าเดินเกมเรื่องของสภาล่มจนหมดเวลาสิบห้าสิงหาไปใช่ไหมตกไปเลยมันก็จะเอา
ตกไปก็กลับไปหารร้อย
กลับมาร่างกลับมาร่างที่มีอยู่
ร่างของกกตที่ส่งมาคือสูตรหารร้อยอ่า
ผ่านรัฐบาลใช่เขาบอกว่าที่เหลือเนี่ยคือสูตรหารร้อยหมดเลย
ใช่ก็ส่งกลับไปยังกกตเพื่อที่ให้กกต โอเคแล้วก็
ใช่ แต
เดินขั้น่ตอนต่อไป
แต่มันยังไม่จบง่ายขนาดนั้นการวัดพลังเนี่ยยังมีกันต่อได้อีกหมอระวีเนี่ยมาชมาดลเนี่ยบอกเลยว่าสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารเพราะว่าอะไรพอถ้าเป็นหารร้อยปุ๊บเชื่อได้ว่าหมอระวีเนี่ยซึ่งเคยให้สัมภาษณ์ว่าหารร้อยก็ขัดรัฐธรรมนูญก็จะยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความอ่าพอตีความแบบนี้เอาขัดทั้งขัดทั้งซ้ายขัดทั้งขวาเลยมันก็ต้องไปสู่อะไรเรื่องของการออกกฎหมายโดยเฉพาะเฉพาะขึ้นมาหรือเปล่า
ซึ่งถ้าถึงเหตุตรงนั้นจริงๆในกรณีที่ว่าถ้าจะต้องมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นแล้วกฎหมายลูกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญยังไม่เสร็จมันก็มีอยู่สามแนวทาง
เออ ยังไม่เสร็จ เออ
ตามที่อาจารย์วิษณุเคยพูดไว้
เออ
แนวทางที่หนึ่งคือการออกพระราชกำหนดขึ้นมาเพื่อจัดการเลือกตั้งแนวทางที่สองคือให้กกต.ออกประกาศในการจัดออกประกาศและระเบียบในการจัดการเลือกตั้งและขั้นตอนที่สามคือถามไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้รัฐศาลรัฐธรรมนูญมีคำแนะนำว่าจะต้องทำอย่างไร
ใช่ อ่า อ่า อ่าว่าจะทำยังไง อ่า
นั่นคือสิ่งที่อาจารย์วิษณุพูดไว้เพราะบอกว่าไม่ว่ากฎหมายลูกจะสะดุดหรือมีปัญหาอะไรต่างๆแต่การเลือกตั้งถ้ามันต้องเกิดมันจะเดินได้มันจะไม่เดดล็อกอ่านั่นแหละ
อ่า อ๋อเนี่ยแหละนะคะคือแต่ลึกๆนะที่มีความรู้สึกอันนี้เป็นความรู้สึกโดยที่ไม่มีเหตุผลใดๆประกอบนะมีความรู้สึกว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างที่พลเอกประยุทธ์ต้องการอาจจะเห็นไหมพลเอกประยุทธ์เนี่ยพูดตลอดเลยไม่ว่าจะเรื่องอะไรศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญ
ก็ทุกอย่าง
เออ
คือเราไม่เข้าใจว่าพวกคุณเนี่ยเป็นสสในสภาเนี่ยคุณทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติกันสวนี่เป็นมือกฎหมายเลยใช่ไหม
อุ้ยโทษเออ เออ อ่า
ทำไมคุณทำอะไรคุณก็รู้ว่าอะไรที่มันจะขัดกฎหมายผิดกฎหมายแต่คุณก็ยังทำกัน
ใช่ทำเหมือนกับว่าไอ้เวลาที่ผ่านมาเนี่ยไม่เสียดายกันเลยทรัพยากรก็ไม่ต้องเสียดายทั้งเวลาทั้งค่าไฟค่าแอร์
เออ เออมัน มัน งบประมาณอะไรต่างๆเบี้ยประชุมอะไรตางๆเนี่ยมันน่านะ
งบเบี้ยเลี้ยง เอ่ อ มันน่าอะไรนะน่าน่าว่าเหรอ
คุณลุมฟังไม่หมดเลย
<laughs> อ่ะก็บอกแล้วมันก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมาก็เหมือนฆ่าเวลาไปก่อนไงก็คือทำไปตามแต่ปลายทางรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นยังไงอันนี้มันใกล้ปลายทางแล้วไง
เออ อืม คือ คือมันไม่น่าจะมาตั้งแต่เริ่มห้าร้อยแล้วแหละเริ่มกลับมาใช้ห้าร้อยอ่ะมันเสียเวลาไปเท่าไหร่
ใช่ เออ ใช่
มันห้าร้อยเพราะไอ้พวกห้าร้อยในสภานี่แหละสร้างปัญหา
เออ นี่แหละเห็นไหม
ไม่อยากจะใช้คำว่าจอห้าร้อยเลย
มีคนเรียกนะมีคนเรียกนะว่าตอนนี้สภาจะเป็นจอห้าร้อยแล้วนะ
เออนะ
เอออ่ะเพราะฉะนั้นนี่คือการวัดพลังอีกอีกทางหนึ่งของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรไม่ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวก็ตามทั้งคู่แต่ในมองในการเมืองเนี่ยเขามองกันแบบนั้นแล้วอย่าลืมว่าเรื่องนี้มันโยงกับเรื่องอะไรปรับคณะรัฐมนตรีความพยายามที่เขย่าเก้าอี้พลเอกอนุพงศ์มาตั้งแต่ในสภาแล้วแล้วตอนนี้แม้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะบอกว่าไม่คิดปรับครม.ทำให้กระแสการปรับครม.มันเงียบอยู่ก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่มันเหมือนมันเดือดปุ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 ดคือใจของพลเอกประวิตร
อืม
อ่าจำได้ไหมยาดาพลเอกประวิตรเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกที่แกไม่ปฏิเสธเรื่องว่าจะเป็นมทหนึ่งนะจำได้ไหมทุกครั้งเราถามโอ้ยไม่เป็นไม่จริงไม่มีไม่แย่งน้องแต่คราวนี้แล้วแต่นายกนั่นคือการแบะเขาเรียกว่าอะไรพร้อมที่จะเป็น
อ่า
หรือแม้แต่การไปสัญญิงสัญญากับหกสสสมุทรปราการว่าจะให้เป็นรัฐมนตรีถ้าปรับครม.
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง
อืม ยังไง
มองอีกมุมหนึ่ง
เออ
พลเอกประวิตรเนี่ยด้วยความที่เป็นพี่ใหญ่เป็นร่มโพร่มไทรของพรรคพลังประชารัฐ
อ่า อ่า
และเป็นเหมือนร่มร่มใหญ่ๆที่ทำตัวเชื่อมระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลอะไรต่างๆด้วยพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยก็คือรับปากไว้แล้วไง
อ่า อ่า ใช่
รับปากทั้งโจ่งแจ้งทั้งในที่
ใช่คุยไว้แล้ว
เงียบๆประชุมหารือลับต่อหน้าสื่อจะไปออกแสดงอาการข้างใดข้างหนึ่งก็ไม่ได้ก็ต้องอำนาจมันแล้วแต่นายก
ก็ไม่ได้ อ่าแต่
ในทางกลับกันลุงป้อมอาจจะแบบว่าไม่ได้จริงจังต่อการรับปากนั้นด้วยหรือเปล่า
อืมแค่พูดไป
เพราะในความรู้สึกแค่พูดไป
อ่า
เพราะในความรู้สึกลึกๆแล้วสามปอเขารู้กัน
ว่าไม่ปรับ
สามปอเขารู้กันว่าจะต้องปรับตอนไหน
เออ
และสามปอเขารู้กันว่าพรรคเล็กเอายังไงก็ได้
อ่า
ให้โหวตให้ก่อนโหวตให้ผ่านก่อนโหวตให้ผ่านก่อน
อ่า อ่า
แล้วเป็นไงพอโหวตผ่านแล้วตอนนี้อำนาจมาอยู่ในมือของพลเอกประยุทธ์แล้ว
อ่า ก็หักหลังพรรคเล็ก
ทุกอย่างอยู่ที่พลเอกประยุทธ์ แล้วต่อไปนี้เนี่ยสภาเดี๋ยวมันก็จะปิดแล้ว
เออ
เดือนกุมภาเนี่ยจบแล้ว
ใช่เออเออ
ไม่ได้ใช้กลไกอะไรของการยกมือในสภาแล้ว
อ่า อ่า
อย่าอย่าอย่ามา
<laughs>
อย่ามาต่อรอง
อย่ามาหืออย่ามาอือ
อย่ามาต่อรองอ่านะ
อ่า อ่าดูนะอ่าว่าเพราะฉะนั้นนะเรื่องของหารร้อยหารห้าร้อยจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเขย่าเก้าอี้บิ๊กป๊อกหรือเปล่านะความรู้สึกของพี่น้องเนี่ยตกลงแล้วมันมันสะเทือนไหมหรือว่าทั้งหมดนี้มันคือการแสดงละครหลอกนักการเมือง
ทั้งหมดนี้คือการแสดง
ละครหลอกนักการเมือง
มันคือการแสดงลิงหลอก
แล้วก็ระวังนักการเมืองเขาจะหลอกกลับ
เออ
<laughs> นะอ่าเรียกได้ว่านี่คือนะการเมืองที่เขาเรียกว่าเต็มไปด้วยกลยุทธ์ยุทธวิธีนะแล้วก็เล่ห์เหลี่ยมเอาใช้คำว่าเล่ห์เหลี่ยมนะที่จะเอาชนะกันและกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องสามปอนะจะต้องทำตัวเองให้คงทนต่อสถานการณ์ในแบบนี้เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยสายสัมพันธ์ของพี่น้องที่มีมายาวนานเนี่ยก็อาจจะสะเทือนได้
ใช่ อ่ะ
อ่า
นั่นคือเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
อ่า
ยาดาเชียร์ให้ไปให้จบ ไปให้สุดทางแล้วจบที่ตรงนี้
อ่า ตรงนี้คือตรงไหน
จบวาระนี้
อีกสี่ปี
จบแค่วาระนี้
อ๋อ นึกว่า
ไปให้จบแล้วจบที่ตรงนี้
นึกว่าจบนึกว่าจบอีกสี่ปีข้างหน้า
เอาสวยงามนะ
อ่าแต่ไงก็ตามที่เราพูดเนี่ยเราจะพูดถึงการลงพื้นที่ของพลเอกประยุทธ์ใช่ไหมคืออย่างไปกาญจนบุรีล่าสุดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโอ้โหพลเอกประยุทธ์เนี่ย แม่เรียกได้ว่าคือคือแสดงออกกับว่าฉันจะไปต่ออ่ะอ่าโอเคอาจจะสมัยนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันต้องอยู่ครบอยู่แล้วล่ะแต่สมัยหน้าเนี่ยมันเหมือนแบบแสดงพลังออกมาให้เห็นว่า
ใช่
ฉันฉันมีใจที่ฉันจะไปต่ออ่ะ
เพราะว่า การลงพื้นที่นายกรัฐมนตรีก็พยายามจะบอกว่าสิ่งที่ฉันทำมาคืออะไรบ้าง
เออ
มันดี มันดีแค่ไหน มันเลิศเลอแค่ไหน
โชว์ผลงาน
เออ นั่นแหละคุยอ่ะ
เออ
คุยฟุ้งว่าผลงานฉันมีแค่ไหน
เออ
มากกว่านักการเมืองที่เป็นนักการเมืองแท้เลือดแท้
ใช่
ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ลุงอยู่มาตั้งแปดปีนี่แหมฝ่ายค้านก็ไม่มี
อืม
เออ
อุ้ย
อันนี้ขอเป็นฝ่ายค้านไง
มีฝ่ายค้าน
อ้าวฝ่ายค้านมีด้วยเหรอ ตอนคสชอ่ะ
<chuckles> ใช่อ๋อ ใช่ อ๋อ ตอนนั้นใช่
ไม่มี ฝ่ายค้านก็ไม่มีมีแถมมีสวตั้งเองอีกมีมาตอนนี้เพิ่งจะมีฝ่ายค้าน
เหมือนไม่มี
เออ
ก็เหมือนไม่มีอีก เออ
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยแหมลุงให้ทำอะไรก็พลังเขาเยอะลุงอ่ะ
นะ ลงพื้นที่บอกเลยว่าการแสดงลุงนี่สุดยอด
ยังไงบ้าง
แอคชั่นถ่ายรูป โอ้โห
โอ้โหสกายวอล์กใช่ไหม
เออ
อย่านะก็มีหลวงพ่ออุตมะ
เขารู้นะว่าจะขึ้นไปสกายวอล์กถอดสูทเลยนะ
อ่ะ
ถอดสูทใส่เสื้อแบบ อืมแหม
นี่พี่ว่าอันเนี้ยต้องต้อง
จนอันนั้นคือ อันนั้นคือนาทีสุดท้ายของคลิปการลงพื้นที่แล้วนะ
และเราต้องใช่แต่เราต้องชมนะว่าไอ้แบบเนี้ยมีคนวางรากฐานไว้ให้แล้วผอ.ณัฐริยาเขาเป็นคนที่เริ่มตั้งแต่มาเดินทะเลคนเดียวอ่าไปตรงไหนก็ขอภาพนายกคนเดียวคนเดียวแล้วก็เอามาทำเป็นมิวสิกวิดีโอโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยว
อืม แต่รอบนี้เป็นที่น่าสังเกตอะไรรู้ไหม
เริ่ม ยังไง
แกทำเองเลยอ่ะ
อ๋อ คือเคยชินมาแล้วไงเลย
ไม่มีคนบอกว่าเอ้ยท่านนายกทำนะ
เลย ใช่เพราะว่าไม่มีใครทำหน้าที่แทนผอ.ณัฐได้เพราะฉะนั้นนายก
คือทำเองเลย
ฉันทำเองฉันเดินเองอ๋อหันซ้ายหันขวา
นี่ ขอโทษนี่อย่างนี้เลย
ยังไง
พอขึ้นสกายวอล์กได้ก่อนขึ้นสกายวอล์กสอดเสื้อสีดำก่อน
เออ เออ
พอขึ้นสกายวอล์กได้ ให้ให้ทุกคนอยู่ตรงนู้นตัวเองก็
ถอดแจ็คเก็ตถอดแจ็คเก็ต เอียงซ้ายเอียงขวาอ๋อท่านี้มาอีกแล้ว
แม่นี่นี่ นี่เอ อท่านี้เลยนี่เออ
ท่านี้มาอีกแล้ว
นี่อย่างนี้เลย
เออ
คือแบบว่าไขว่ไขว้เขาเรียกไขว้ขา
เออเออ
ไขว้ขา ภาษาวัยรุ่นไขว้ขา
อ่ะ point point โอเค
ถ้าเป็นภาษาโบราณยุคพลเอกประยุทธ์ เก้าสิบ ก่อน เก้าสิบ เนี่ยเขาเรียกว่า ไขว้ขา
อ่าไฟไฟภาษาโบราณเขาต้องไฟด้วย <laughs> โอ้โห
ไขว้ขา เออ นะ เรียกว่าทำเอง ทำเองอืม
ใช่ โอ้โหมีประสบการณ์อะอยู่มาแปดปีแล้ว
แต่ภาพก็ออกมาเหมือนว่านายกเนี่ยมีความสุขหน้าตาเปล่งปลั่ง คือแปลก
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยเออ
ยังไงยังไง
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ย แม้ว่าจะดูแบบ ในแววตาเนี่ยนะ ยังมีความ
กังวล
วิตกกังวล
อ่า
แต่ใบหน้าเนี่ย มันเปล่งเปล่งเปล่งปลั่งอย่างกับไปโบท็อกมา
เอาเขาก็เป็น
นักข่าวแอบกระซิบแซวกันเยอะนะ
จำได้ไหม นานแล้วตั้งแต่
หน้าผากเคยย่นแล้วมันไม่ย่นน่ะ
อ่ะ ประเด็นนี้เราเคยคุยกันวันนั้นจำได้ไหม
แล้วแก้มเนี่ยที่เคยเหี่ยวเหี่ยวตรงนี้มันไม่เหี่ยวอ่ะ
นี่ไงเราเคยคุยกันจำได้ไหมที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยเพิ่งริเริ่มให้ถอดตัวเองถอดหน้ากากแล้วตั้งตั้งโพเดียมแล้วก็เอา
อีตอนถอดตอนแรกหน้าเหี่ยว ตอนนี้ถอดไม่เหี่ยวอ่ะ
เอาฉากอ่ะเออตอนนั้นก็เริ่มไม่เหี่ยวแล้ว
เออ
ก็คือช่วงโควิดอ่ะลุงตู่ไป refresh หน้าตัวเองมาหรือเปล่า
ไม่อาจจะ
พร้อมนี่อ้าวอันนี้ถ้าตีความได้พร้อมที่จะไปต่อทำหน้าให้ตัวเองดูยังขึ้นหรือเป้ล่าอ่ะ
โอ อะ
แต่หรืออีกมุมหนึ่งเออฉันจะได้พักแล้วแต่
แต่ว่านายกเนี่ยเมื่อวานนี้ก็พูดมานะ
เออ
ตอนลงพื้นที่ไปเมืองกาญเนี่ย
เออ
พูดตอนท้ายๆพูดมาเองบอกว่า
พูดอีกแล้ว
เนี่ยไม่เคยไปเที่ยวเตร่ที่ไหน
สิบปีแล้ว
เป็นสิบปีแล้วไม่เคยไปไหนเลย ไปเช้าเออไปทำงานกลับบ้านไปทำงานกลับบ้าน
ประชุม
ประชุม
ประชุมตรวจเยี่ยมหมดแล้ว
ประชุมตรวจเยี่ยมหมดแล้วชีวิตนี้ชีวิตนี้หมดแล้ว
ชีวิตผม
โอ้ยโอ้ยไม่บ่นอะบ่นมากไม่ได้เดี๋ยวถูกไล่อีก
เดี๋ยวเขาไล่อีกเออ
เอ้าก็รู้ดิว่าเขาไล่
ใช่ไงแต่ก็ต้องเผลอบ่นไงคือชีวิตผมเนี่ยผมอดทนนะคือชาวบ้านเขาบอกว่าหูราคาน้ำมันแพงนายกบอกว่าต้องอดทนกันหน่อยนายกเนี่ยก็อดทนนะกินก็กินธรรมดาปกติกับเขา
กินไม่ฟุ่มเฟือยกินธรรมดา
ใช้อะไรก็ไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยอะไรเลยวันๆก็ไม่ได้ไปไหนทำงานกับบ้านทำงานกับบ้าน
มอง
ประชุมตรวจเยี่ยม
มองไปเห็นแม่น้ำแควใหญ่อยากจะกระโดดลงไปว่ายอีก
<laughs>
โอ้โห
อ่ะแต่อย่างว่านายกเหมือนพวกเราอย่างหนึ่งคือได้ไปทำข่าวก็เหมือนได้ไปเที่ยวด้วยแต่
ใช่อ่ะนี่อยากจะบอกชีวิตนักข่าวกับนายกเหมือนกันอย่างที่พี่เล็กบอกเลย
เออ ใช่แต่เพียงแต่ว่าโอเคเราได้ไปเห็นไปรู้ไปเห็นแต่อารมณ์ของความเที่ยวแบบเบิกบานอ่ะมันไม่ได้
เรา คือเราอาจจะมีอิสระมากกว่านายกเพราะเราสามารถที่จะคือเราเป็นนกอ่ะพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีไง
เออเราอาจ อ่า
ตัวเองตัวใหญ่ไงไปไหนเนี่ยคนมันมองเห็น
อ๋อ
เออไปไหนคนมันมองเห็นฉะนั้นไปไหนก็จะต้องเป็นภาระของบอดี้การ์ดทั้งหลาย
ใช่หมดลูกน้องมันห่วง
ซึ่งนายกก็ เกรงใจตรงนี้ลูกน้องต้องมาห่วงอีก
ก็เลยไปไหนไม่ได้
เออไม่ใช่ว่าเขาห้ามไปไหนนะ
แต่นายกไม่กล้าไปไม่อยากไป
ไปได้ แต่เอ้าในเมื่อนายกแบบนี้ท่านนายกก็ทำได้นี่ไปแบบคนตัวเล็กก็ได้
เออไปแบบไม่ต้องบอกค่ะ
รู้ว่าตัวเองตัวใหญ่แต่ไปแบบคนตัวเล็กก็ได้ทำไมอดีตนายกที่ผ่านๆมาเนี่ย
เขาไม่กล้าเสี่ยงอีก
อดีตนายกที่ผ่านๆมาเนี่ยเอาไม่ว่าจะเป็นอดีตที่ไปอยู่ต่างประเทศแล้วหรือทุกวันนี้
เออเออเออ
ที่ยังอยู่ในประเทศอะไรก็ตามเขาก็ใช้ชีวิตขณะเป็นนายกรัฐมนตรีไปนั่งกินข้าวไปนั่งกินกาแฟไปห้างสรรพสินค้าไปนู่นนี่นั่นไปตรวจราชการห้างไปเดินดูซุปเปอร์มาร์เก็ตสินค้าราคาแพงนู่นนี่นั่นไปทักทายพ่อค้าแม่ค้าที่นั่นที่นี่
เออ อ่า
เหมือนกับ ไปใกล้ชิดพี่น้องประชาชนได้ด้วย
เออ
เออเขาก็ทำตัวเล็กได้อะ
เออ
คือนายกก็ทำได้แต่นายกแบบบอกว่าเกรงใจเกรงใจ
อืม
หรือจะไปแต่สนามกอล์ฟ มันไม่มีคน
<laughs> เออใช่มีแค่มีแค่กวนไง
ไปหรือเปล่า ไปสนามกอล์ฟ
ก็นายกเข้าไปทุกสัปดาห์แหละเออออกกำลังกายแต่เรียกได้ว่านายกลงพื้นที่ครั้งนี้เนี่ยมันมีช็อตหนึ่งจำได้ไหมน้องๆนักเรียน
ออกกำลังกายอ่า อ๋อ
เข้ามากอดน้ำตาไหลน้ำตาลิน
ดีใจได้เจอนายก
ได้ใจได้เจอลุงตู่ตัวเป็นๆแต่แต่
อืมดูหนูเขาบอกหรือเปล่าว่าหนูได้เห็นลุงตู่มาตั้งแต่หนูสี่ขวบ ตอนหนูหนูสิบห้าแล้ว
<laughs> เออ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
นี่ แต่ถ้าไปสังเกตคลิปดีๆเนี่ยในระหว่างที่น้องสามสี่ห้าคนกำลังกอดลุงตู่มันจะมีกลุ่มหนึ่งอยู่อยู่อยู่ริมริมคลิปอยู่ริมริมคลิปจะตกคลิปแล้วยืนทำอย่างเงี้ย ยืนทำอย่างนี้อยู่แบบพยายามเอียงตัวอาจจะหลบกล้องหรือว่าอะไรไม่รู้นะเอียงตัวออกอย่างนี้อยู่
ลุงตู่ดีใจดีใจได้เจอลุงตู่น้ำตาแตกเลยเออ
โอ้โหน้ำน้ำตา ไหลเลยโอ้โห ลุงตู่นี่ปลอบเลย
ลุงตู่ปอบอะเพราะว่าอะไรล่ะ
กอดหมดเลย
เคยมีลูกมีลูกสาวอยู่แล้วไงเออก็แบบ
ลูกสาว เออแล้วลูกสาวโตแล้วด้วยไงตอนนี้ก็เห็นเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยกอด
ใช่ อืมแต่พอเจอหน้าสื่อ
โอ้โห ยังไง
มองค้อนอะ
อีกอารมณ์หนึ่งเลย
อีกอารมณ์หนึ่งเลย
เออ
มองค้อนเหมือนแบบเขวี้ยงค้อนใส่อะ
เออ
อะไรประมาณนั้นน่ะ
เอ
แต่ไม่ถึงขนาดว่าเห็นขี้นะไม่ถึงขนาดนั้นพลเอกประยุทธ์แค่มองค้อน
อ่าแต่ว่าก็ทำให้พลเอกประยุทธ์กระชุ่มกระชวยหัวใจนะเจอกองเชียร์โดยเฉพาะเป็น
เออ
เอฟ ซี วัยวัยใสอ่ะอ่าปกติเนี่ยเขาว่ากันว่าวัยใสไม่เอาลุงตู่
อ่าแต่พลเอกประยุทธ์เนี่ยเวลาลงพื้นที่บอกเลยว่าเวลาพูดบนเวทีเนี่ยบางช่วงบางจังหวะเนี่ยเขามีเสน่ห์
ใช่ไหม เออ
เขามีเสน่ห์ในการพูดมีเสน่ห์ในการเรียกเสียงหัวเราะ
เออมีมุกมีมุกอ่ะ
เออ เขามีมุกมีอะไรคือแบบว่าเป็นมุกที่แบบว่าแม้เราจะฟังมาแปดปีแล้ว
โอ้
แต่เราก็ยังรู้สึกว่าเขาเรียกเสียงหัวเราะได้ทุกครั้ง
ลุงตู่อ่ะ
ด้วยความที่ว่าเขาพูดออกมาจากใจไงเขาพูดออกมาจากความรู้สึก
ลุงตู่เขาได้เปรียบเขาได้เปรียบไงเขาทำแบบนี้มาแปดปีแล้วใครได้ประสบการณ์เยอะอย่างเขาบ้างล่ะนะโดยเฉพาะการขึ้นโพเดียมเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นครั้งแล้วในแปดปีที่นั่งมาเนี่ย
อืมอืม จะแนะนำเลยนะไม่กล้าแนะนำหรอกความจริงท่านเป็นนายกรัฐมนตรี
ยังไง โอ้ยเนี่ย
ช่วยเล่าประสบการณ์ตอนเป็นทหารหน่อยเถอะเวลาเวลาแบบว่าขับรถไปนั่นไปนี่แล้วไม่ให้บอกลูกน้องไม่ต้องไปสอนเดี๋ยวกูไปเองอะไรนะขับขับแล้วเคยไหมไปชนร้านค้าแม่คงแม่ค้าอะไรเขาอะมีไหม
ยังไง เอ๊ะใช่ที่รถที่รถไถลไปชนแม่ค้าใช่ไหม
<laughs> ในค่ายอะ
เอ๊ะเราว่าเราคุ้นๆนะ
คุ้นๆนะไม่เอามาเล่าสิเรื่องพวกเนี้ย
เออ นี่ไงเรื่องเนี้ยพอ
เอามาเล่าเป็นประสบการณ์
เขาก็เลยไม่ให้แกขับรถอีกเลย
<laughs> เหรอ
จากนั้นเนี่ยก็มีพลขับเลยแต่ที่แกขับเองคือมอไซค์
เออเหรอเออ
มอไซค์เนี่ยคือตั้งแต่เป็นผู้พันผู้การเนี่ยมาแว้นแว้นในค่าย
เออทุกวันนี้ก็แว้นทุกวันนี้ก็แว้นอยู่
เออแต่แต่ไม่แค่แต่ไม่แว้นนอกค่าย
ไว้นอกค่ายไม่ได้
กลัวโด เออ
ตัวใหญ่ไงที่อาบาบอกแล้วตัวใหญ่ไปไหนก็ลำบาก
เออ ใช่นะเออ
อ่า
อ่ะ
นู่นวปอ
เออใช่จะแซวไง
แซวใคร
วปอรุ่นนี้เป็นรุ่นที่แบบเขียนข่าวเหนื่อย
บิ๊กโจ๊ก
ไม่พี่เขียนข่าวเหนื่อยมาก
ทำไม
คนดังเยอะไง
บิ๊กโจ๊กพลเอก
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาน
พลตำรวจโทสุรเชษฐ์จะเป็นพลเอกย้ายยศให้เขาละ
เออนั่นแหละคือรุ่นนี้เชื่อเด็กเขาต้องเรียกว่ารุ่นบิ๊กโจ๊กวปอหกห้าครม.เพิ่งอนุมัติไปเพิ่งก็คือผ่านสภาวปอสภากลาโหมแล้วก็มาเข้าครม.ก็คนที่ดังที่สุดแล้วทุกคนรู้จักสุดก็แน่นอนบิ๊กโจ๊กผู้ช่วยผบตร
อ่ารุ่นบิ๊กโจ๊ก ใครเอก
อ่ะลองลงมาถ้าเป็นในกองทัพเนี่ยก็จะเป็นระดับที่เขาเรียกว่ากำลังจะขึ้นมาในอนาคตอ่ะอ่าจะเป็นแม่ทัพนายกองที่กำลังจะขึ้นมาในอนาคตแต่ว่าบรรดาพลเรือนดิ มีดาราด้วยเกรซ เกรซเนี่ยเขาก็มา
เกสการเก้าเนี่ยนะ
ไม่ใช่โอ้โห
เกสไหน
นี่เกรซมหาดำรงกุล คนนี้สามีเขาเป็นทหารอากาศแต่ว่าเขามาในฐานะบริษัทเอกชน
<laughs> อืม อืม
นีโน่เอ้ยอย่าบอกเขาไม่ทันรุ่นนี้นะ
โอ้ใคร
แหม
อ่ะ คิดถึงฉันไหม
อันแน่ร้องได้ด้วย
ทำไมไม่มาหา
อ่าแล้วก็มีใครอีกอ่าคนคนดังในแวดวงราชการหรือว่าอ่ามีผอ.การท่าผอ.โต้งกิติพงศ์กิติขจรการท่าสุวรรณภูมิ
อืม ณัฐริยานี่รุ่นไหน
อ่าณัฐริยารุ่นนี้แหละผอ.ณัฐเราก็ได้เรียนรุ่นนี้
ที่ถือไม้ถือถือไม้ตามนายกอ่า
ใช่ แล้วก็มีนี่ไงพันโทหนุนสันสนาคมผอ.กองสลาก
อ่า
ก็เรียนรุ่นนี้แล้วก็มีนี่ไงดร.หญิงสุปานีคุปตาสาผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาก็เรียนรุ่นนี้
อืม โอ้โหเรียกว่ารุ่นนี้นี่เป็นรุ่นแบบ
คุณสุภชัยเจียวนนท์โอ้โหนายทุนเขาเรียกว่าอะไรนะน่าจะเป็นสปอนเซอร์ของรุ่นนี้เลยอ่ะ
ก็รุ่นนี้ โอ้จะบอกว่ารุ่นนี้นี่เรียกว่าคนคนเด่นคนดังในสังคม
โอ้โห ใช่แล้วก็ข้าราชการพวกผู้ใหญ่ระดับรองปลัดกระทรวงอธิบดีอะไรอย่างเงี้ย
ต้องบอกว่าการที่จะไปเรียนวปอเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะพี่เล็กเขามีหลักเกณฑ์ในการคัดสรรยังไง
เยอะ ก็หนึ่งก็คือถ้าถ้าเป็น
อายุก่อนเลยอายุ
อายุห้าสิบสามถึงห้าสิบห้า
บุยังเรียนไม่ได้อ่ะ
แหม
ยังเรียนไม่ได้อ่ะต้องรออีกหลายปี
เออเออ เออเขาไม่รับนักข่าว
อ่ะ เอ้าเหรอ
เขารับเฉพาะ
นักข่าวมันเป็นอะไร
เขาบอกว่ากลัวความลับรั่วไหล
แหม
เขาเอาเฉพาะบิ๊กบอสในสื่อ
ฉันก็บอสแล้วตอนเนี้ย
เจ้า เจ้าของหนังสือพิมพ์เจ้าของทีวีอะไรอย่างเงี้ย
ฉันก็อยู่
เออ
จนบอสแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวก็เดี๋ยวเปิดสื่อเองเลยแล้วค่อยไปเรียน
เออ
อ่าแล้วก็อ่าแล้วก็หลักการก็คือว่าก็เป็น
เดี๋ยวฉันไปซื้อหุ้นในผู้จัดการก่อน
เป็นระดับรองผบหน่วยคือทหารเนี่ยเขาจะเรียนกันตามรุ่นอยู่แล้วด้วย
อ่า
ตำรวจตำรวจอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ว่า
ข้าราชการก็ต้องระดับไหนขึ้นไป
ใช่ รองปลัดอธิบดีอะไรเงี้ยคือทางหน่วยก็จะส่งมา
ใช่ อ่าส่วน
ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสร้าง
ภาคเอกชนก็ต้องเป็นองค์กรเอกชนเออเจ้าของ
เจ้าของเอกชนเจ้าของบริษัทผู้ประกอบการอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
มีตังค์ไม่ถึงสิบล้านไม่ต้องเข้ามาอะไรอย่างงี้ป่ะเขาตั้งกำหนดกำหนดวงเงินด้วยป่ะ
<laughs> ใช่ รุ่นนี้ คือไม่ได้กำหนดวงเงินแต่เพียงแต่มันมีค่าใช้จ่ายไงทั้งค่าเดินทางค่าอะไรเพราะว่าแต่ละรุ่นเขาต้องมีไปต่างประเทศด้วยยกเว้นในช่วงโควิดที่ผ่านมาใช่ไหมก็ต้องมีเงินรุ่นไว้จัดกิจกรรมนู่นนี่นั่น
อืม
ซี เอส อาร์ ช่วยเหลือสังคมอะไรก็ต้องมี ด้วย
คือจริงๆอ่ะเขาก็จะให้นักข่าวเนี่ยแหละไปเป็นได้แต่เขาเขาไปคือเขามีการสำรวจไงพี่เขามีการสำรวจความคิดเห็นเขาเขารู้ว่าเล็กวาสนาจ่อจะไปเรียน
อืม ไม่ไม่เคยคิดอยู่ในหัวเลย ที่เขาไม่ให้นักข่าว
<laughs> เขาเลยตัดหรือเปล่าพี่
ไม่ที่เขาไม่ให้ที่เขาไม่ให้จะเห็นว่าพี่ไม่เคยเรียนหลักสูตรอะไรเลยเพราะว่าพี่คิดว่าพี่อ่ะ
อืม เรียนไปได้เดี๋ยวความลับก็แตก
ไม่ใช่คือเรารู้สึกว่าเราเราเราเหมือนน้ำเต็มเต็มแก้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เรารู้มาหมดแล้วว่างั้นเถอะ
ใช่แต่คือที่เขาไม่ให้เรียนเพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยเคยมีนักข่าวไปเรียน
แล้วเอาข้อมูลออกมาเผยแพร่
แต่เออมันมีปัญหาเรื่องนี้ ก็เลย
จริงๆมันก็ต้องบอกหลักเกณฑ์หลักการเอาไว้สิ
ใช่เออนั่นแหละก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะก็เลยทำให้นั่นแหละ
อืม
ก็เดี๋ยวยาดาอาจจะเป็นคนแรกที่ได้กลับไปเรียน
อ่ะ เดี๋ยวยาดาไปซื้อหุ้นธุรกิจที่ไหนไว้ก่อน
เพราะว่าพี่อายุจะเกินแล้วพี่ไม่เรียนแล้ว <laughs> เอออ่ามีสีสันอะไรอีกรัฐมนตรีสัปดาห์นี้
หุ้นละสิบบาทยี่สิบบาทมีขายไหม อ่ะ ไม่มีอ่ะสัปดาห์นี้พอละ
เออ
รัฐมนตรีแต่ละพรรคเนี่ยเขาลงหาเสียงเลือกตั้งกันหมดแล้ว
นี่ ใช่อย่าลืม
และจะบอกได้เลยว่าทุกวันหยุดตอนนี้นักข่าวไม่ได้หยุด
เออลงพื้นที่
เพราะว่าพรรคการเมืองเขาลงพื้นที่กันไปสัมมนาที่นั่นไปเปิดตัวที่นี่นักข่าวก็ต้อง
นี่
ตามออกเขาเรียกว่าออกไปตาม
แล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้รู้ไหมในระหว่างที่พี่น้องสามปอเนี่ยไม่รู้จะเอายังไงกันเนี่ยจะทะลงทะเลาะอะไรกันเนี่ย
หมดเวลา
พักหนึ่งอ่ะระวังนะ
พักอะไร
ภูมิใจไทยเนี่ยเขาว่าแรง
โอ้ยเขาเป็นตาอยู่บอกไว้เลยอ่ะไปหมดเวลา
เออ มีข่าวจะย้ายพงย้ายพรรคมาซบอะไรกันอีกเยอะระวัง
พลังประชารัฐเนี่ยเดี๋ยวเลือดไหลอีกอ่ะอ่ะ
เออจะไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็ไม่แน่นะส
เออ
สมัยหน้าน่ะอ่ะหมดเวลา
เทปหน้าเราค่อยเล่าเรื่องนี้ อ่าวันนี้เรามีข่าวดีๆจากธนาคารอาคารสงเคราะห์มาฝากกันอีกแล้วนะพี่เล็ก
ค่ะอ่าว่าไง
อ่า ทางธอสนะคะคว้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าสอง คะแนนผลประเมิน ไอ ที เอ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสูงที่สุดอันดับหนึ่งในกลุ่มรัฐวิสาหกิจ หก ปีต่อเนื่องค่ะ
อ่า
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชเนี่ยนะคะประกาศผลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งผลปรากฏว่าธอสได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าสอง คะแนนสูงสุดตั้งแต่เข้าร่วมประเมินนะคะและสูงที่สุดอันดับหนึ่งในกลุ่มรัฐวิสาหกิจต่อเนื่องเป็นปีที่หกสะท้อนการเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐชั้นนำของประเทศไทยที่มีมาตรฐานการบริหารจัดการและการดำเนินงานในทุกมิตินะคะที่มีประสิทธิภาพมีความโปร่งใสและเป็นธรรมพัฒนาองค์กรให้มีความเข้มแข็งและสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วค่ะเพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าประชาชนและบุคลากรภายในองค์กรได้อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณฉัตรชัยสิริไรนะคะกรรมการผู้จัดการของธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยได้เปิดเผยนะคะว่าสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือที่เรารู้จักกันดีในนามของปปชนะคะได้ประกาศผลประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐประจำปีงบประมาณ สองห้าหกห้า ซึ่งปรากฏว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์เนี่ยได้ผลประเมิน เก้าสิบเก้าจุดเก้าสอง คะแนนอย่างที่บอกนะคะถือว่าอยู่ในระดับ เอ เอ เลยนะ Double A เลยนะคะถือว่าเป็นหน่วยงานที่ได้รับการประเมินสูงสุดอันดับหนึ่งในกลุ่มรัฐวิสาหกิจต่อเนื่องมา หก ปีเลยนะคะจากหน่วยงานภาครัฐที่เข้าร่วมการประเมินทั้งหมดโอ้โห แปดพันสามร้อยสามหน่วยงานโอ้โหที่หนึ่งเลยเนี่ยและถือว่าเป็นคะแนนสูงสุดที่ธนาคารได้รับมาตั้งแต่เข้าร่วมประเมินของ
แปดพันสามร้อยสาม
ไอ ที เอ นะคะเมื่อปี ห้าเจ็ด นะคะ สองห้าห้าเจ็ด ซึ่งนับว่าเป็นเกียรติแล้วก็ความภาคภูมิใจของธนาคารในฐานะสถาบันทางการเงินเฉพาะกิจของรัฐค่ะ อืมนะ
อืมซึ่งก็มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านอยู่นะคะ สะท้อนการเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและสถาบันการเงินชั้นนำของประเทศไทยที่มีมาตรฐานการบริหารจัดการและการดำเนินงานในทุกมิติได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีประสิทธิผล มีความโปร่งใสและเป็นธรรม พัฒนาองค์กรให้มีความเข้มแข็งและสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เพื่อที่จะตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าประชาชน รวมถึงบุคลากรภายในองค์กรได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นผลมาจากการร่วมมือกัน
ค่ะ ใช่ อ่าโอ้ยนี่แหละฮะเป็นผลความร่วมมือกันของคณะกรรมการธนาคารผู้บริหารระดับสูงนะคะพนักงานและผู้ปฏิบัติงานทั้งองค์กรมากกว่า
อืม
ห้าพัน คนนะคะรวมทั้งการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียหรือว่า stakeholder นะคะทุกกลุ่มทั้งลูกค้าพันธมิตรทางธุรกิจคู่ความร่วมมือผู้ให้บริการภายนอกสังคมและชุมชนสื่อมวลชนหน่วยงานกำกับที่มีความมั่นใจและให้การยอมรับว่าธอส.ดำเนินงานอย่างมีคุณธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้และถือเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาองค์กรให้เจริญเติบโตอย่างยั่งยืนค่ะอืมอ่ะหมดเวลาแล้วนะคะ
ตัวจี๊ดปี๊ดข่าวหมดเวลาแล้ว
เปลี่ยนเปลี่ยนอารมณ์ เออ
ลาไปเลย
ไว้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ